สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูการปิดบัญชีสินค้าคงเหลือต้นงวดและปลายงวดค่ะ เริ่มจากมาที่ระบบบัญชีสินทรัพย์รายงานยอดสินค้าคงเหลือค่ะ
ไปที่ราย
เลือกเดือนที่เราต้องการนะคะ จากนั้นให้เลือกสินค้าที่เราต้องการค่ะ เมื่อได้ข้อมูลแล้วนะคะ เราจะกดที่มุมขวากลมๆ กด yes ค่ะ รอสักครู่ค่ะ กดตกลง นี่นะคะจะเป็นยอดการเคลื่อนไหวของสินค้าของเราค่ะ แล้วเราก็จะไปกันที่บันทึกรายวันค่ะ กดเพิ่ม ตรงนี้นะคะเราจะเปลี่ยนเป็นวันสุดท้ายของเดือนที่เราต้องการจะปิดค่ะ แล้วก็ใส่คำอธิบายนะคะ เป็นเดือน 9/68 ค่ะ จากนั้นให้กากบาทส่วนที่เราไม่ใช้ออกนะคะ เหลือแค่3บรรทัด ให้ค้นสินค้าสำเร็จรูปค่ะ แล้วก็เป็นสินค้าสำเร็จรูปอีกครั้งหนึ่งสำหรับปิดค่ะ แล้วก็จะเป็นต้นทุนขายค่ะ แล้วเรานะคะจะใช้ตัวเลขจากเมื่อสักครู่ที่เราเปิดนะคะ เป็นอันนี้สำหรับปิดต้นงวดค่ะ อันนี้จะเป็นปลายงวดนะคะ ผลต่างนะคะเราก็จะอยู่ฝั่งของด้านเครดิตค่ะ ในของต้นทุนขายสินค้าค่ะ จะเห็นได้ว่าสองฝั่งตอนนี้เท่ากันแล้วนะคะ จากนั้นกดบันทึกอนุมัติรายการค่ะ เท่านี้นะคะ ของเราก็จะมาอยู่ที่หน้าบัญชีรายวันแล้วค่ะ